ขอให้ป้าเกื้อช่วยแนะนำตัวด้วยค่ะ
ค่ะ ดิฉันสินเกื้อชาวหินฟ้าจากปฐมอโศกค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้
อายุ70
70 แล้วค่ะที่
70
ค่ะป้าเกื้อมาอยู่วัดอยู่กับชาวอโศกมากี่ปีแล้วคะ
36 ปี เพราะว่ามาปี32ที่พ่อท่านมีเรื่องเข้ามาตอนที่อะไรอะ
ค่ะ คดีสันติอโศกเหรอคะ
คดีสันติอโศกเข้ามาช่วงนั้นพอดี
อ๋อ
แล้วก็พอไปงานปลุกเสก กลับมาก็เลยไม่ได้กลับวัดก็อยู่ ไม่ได้กลับบ้าน ไม่ใช่ไม่ได้กลับวัด
เออ
ไม่ได้กลับบ้านก็เลยมาอยู่วัดตลอด
อ๋อมาอยู่ปฐมอโศกนะคะ
ยาวนานเลย ค่ะตอนแรกอยู่สันติก่อน
ป้า ค่ะ
อยู่สันติ4 ปีแล้วก็ย้ายมาอยู่ปฐมก็เลยยังไม่ได้เคลื่อนตัวไปไหนเลย ก็อยู่ที่ปฐมอโศก
ป้าเกื้อทำงานอะไรบ้างคะในช่วงที่อยู่ในหมู่กลุ่มชาวอโศก
ก็อยู่ในชุมชนก็ส่วนมากนี่เป็นหลักก็คือเรื่องอาหาร ตอนแรกก็ทำอยู่ที่ครัวกลาง
ค่ะ
ทำครัวกลางแล้วอย่างเช่นเรามีงานตลาดอริยะ ไม่ว่างานอะไรของอโศกก็มีส่วนเข้าไป ช่วย
ค่ะ
ไปร่วมด้วยกัน
ค่ะแล้วเด็กๆนักเรียนก็ได้ดูแลด้วยใช่ไหมคะที่มาทำอาหาร
ค่ะ ค่ะก็ดูแลช่วงที่มีกิจกรรม แต่เมื่อก่อนนี้ดูแลตลอด
ค่ะ
แต่ช่วงหลังนี่อายุมากแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ดูแลก็คือเอาเป็นเฉพาะจ็
ค่ะ
อบเวลามีงานอะไรสำคัญของอโศกเราก็จะพาเด็กมาฝึก แล้วให้เขารู้จักการทำงาน
ค่ะ
ค่ะ
ป้าเกื้อมีคติธรรมอะไรบ้างที่ใช้ในการใช้ชีวิตปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดคะ
ก็คติธรรมก็เตือนตัวเองเสมอว่าเราเป็นนักปฏิบัติธรรม ที่เราเข้ามาอยู่ได้มาอยู่ในร่มโพของพ่อท่านได้เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เราได้เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนวิญญาณเราใหม่ จากสิ่งที่เดิมๆที่เราเคยเป็นเราก็เห็นว่าพอเราได้เปลี่ยนใหม่สิ่งที่ดีๆได้เกิดขึ้นกับจิตใจเราไอ้สิ่งที่เรายึดติดอะไรที่เราทุกข์มันก็คลายไปนะคะ
แล้วมีแง่คิดอะไรที่อยากจะฝากถึงลูกหลานคนรุ่นใหม่ในชาวอโศกคะ
ก็อยากจะฝาก นักเรียนหรือว่าอะไรที่ออกไปแล้วศิษย์เก่าที่ออกไปแล้วนะคะก็คิดว่าเส้นทางที่ถูกต้องก็คือเส้นทางปฏิบัติธรรมเนี่ยแหละที่พ่อท่านพาทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ถ้าเกิดว่าเราไปทางโลกมันก็จะอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเรามาทางเนี้ยวิญญาณเราก็พัฒนาขึ้นดีขึ้นแล้วก็วิญญาณเราก็เสียสละได้มากขึ้น
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ